สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Hej. สวัสดีค่ะ
<laughs> อากาศหนาวๆนะ ถ้าไผใจบ่เอาเนี่ย แบบขอบอกให้เลยนะย่างแบบน่ะ ชิลๆน่ะ <laughs> หนาวสุดๆ <laughs> สองตายายนี่โอ้ยยอมเพิ่น เพิ่นเดินทุกมื้อเลยนะ เดินรอบสรอบหมู่บ้านแล้วก็มาเดิน เนี่ยมันมีถนนเส้นใหม่แหละ ถนนสกูตเตอร์น่ะ พากันเดินทุกมื้อเดินแบบบางมื้ออะเราไปลองเบิ่งแล้วคือจั่งเพิ่นเดินง่ายง่ายแบบลมบัวลมบัวเลยอะ ประมาณนี้เลยอะ บรรยากาศตอนแลงๆฮัลโหล <laughs> อะไรบรา <laughs>